ครับเชิญท่านพลตำรวจโทวันไชย เอกพรพิชญ์ครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับเรียนท่านประธาน
ท่านวันชัยขออนุญาตใช้ PowerPoint นะครับผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อห้าสิบห้าครับ
วุฒิสภา ขอบคุณท่านประธานครับ เรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพท่านเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ ทุกท่านครับผมพลตำรวจโทวันไชย เอกพรพิชญ์สมาชิกวุฒิสภากลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านประธานครับ หัวข้อเดียวกันเรื่องเดียวกันครับ ผมขอย้อน ในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของวุฒิสภาสักนิดท่านประธานครับตามที่ในที่ประชุมและพี่น้องประชาชนได้รับฟังกันจากเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาในข้อห่วงใยของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาด้วยกัน วันนี้ผมเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของเราเราทำเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อบ้านเมืองและประเทศชาติท่านประธานครับผมเข้าใจความรู้สึกของทุกๆคน และเข้าใจพี่น้องประชาชนที่เขาติดตามเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองในสิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนกันอยู่ท่านประธานครับ สมาชิกวุฒิสภาในวาระเริ่มแรกขณะนั้นนะครับการสรรหาและการแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีความรู้ความสามารถ ในการสรรหานะครับต้องมีความเป็นกลางทางการเมือง โดยให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นผู้คัดเลือกตามมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า แห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เมื่อครั้งนั้น มีอำนาจหน้าที่ตามบทบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญท่านประธานมีอำนาจติดตามเร่งรัดเสนอแนะ การปฏิรูปประเทศของวุฒิสภาชุดแรก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ และสมาชิกวุฒิสภาชุดแรก ตอนนั้นนะท่านทราบกันอยู่นะครับว่า ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะยังให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวาระเริ่มแรก นะครับ ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ และท่านประธานครับ การที่ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ หรือผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ท่านเหล่านั้นยังคงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ เช่นเดียวกันครับท่านประธาน วันนี้นะครับวุฒิสภาในชุดปัจจุบันเราได้รับการแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ในสถานะที่ประชาชนจำนวนมาก ไม่เชื่อใจ ไม่ไว้วางใจ เรานะครับเรามีฐานะอยู่สามระดับ นะครับ ตามพจนานุกรมเนี่ยผมเอาขึ้นให้ดูนะครับเราเป็นผู้ที่ถูกสรรเสริญเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นผู้รับความยกล่องยกย่องนับถือมีหน้ามีตานี่คือตาม พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ฐานะที่สองนะครับเราถูกกรหาว่า นะครับซึ่งก็หนึ่งร้อยสี่สิบมากกว่าครึ่งหนึ่งตามที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไป นะครับ เรามีข้อกล่าวหาจากกระบวนการเลือกกันเองของสวว่าไม่สุจริต ไม่เป็นธรรมเช่นจะมีการหัวการจัดตั้งกลุ่มหรือการแลกคะแนนที่มีการใช้เงินใช้ทองซึ่งก็ว่าไปนะครับนั่นคือก็ว่าไปตามที่ สังคมเขาจับจ้องเขาว่ากันมาซึ่งก็อยู่ในระหว่างกระบวนการตรวจสอบโดยกกต.และ ดี เอส ไอ ซึ่งถือเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับเพราะมันเป็นการฝ่าฝืน ตามปรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บทบาทในการแต่งตั้งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นท่านประธาน มันมีผลกระทบต่อกระบวนการตรวจสอบการถ่วงดุลความเป็นอิสระของรัฐอย่างยิ่ง ผมเห็นว่าเราก็ควรที่จะชะลอไว้ก่อน เราถูกตั้งคำถามจากประชาชนว่า เราได้มาด้วยวิธีการอัวไม่ควรใช้อำนาจแต่งตั้งองค์กรอิสระ ทราบครับท่าน ทุกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ในกระบวนการกล่าวหาบ้านเรามัน ในเมื่อยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดทุกคนบริสุทธิ์แน่นอนครับ อันนี้ นักกฎหมายทุกท่านก็ทราบดีนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าเรา ไม่ชะลอไม่เลื่อน เราก็จะไปยิ่งทำลายความน่าเชื่อถือของกลไกรัฐไทย นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อพิทักษ์หลักธรรมาภิบาลและศักดิ์ศรีของรัฐธรรมนูญไทย ท่านประธานครับ ผมเห็นว่า นะครับ เราอยู่ในระดับที่ถูกมีข้อกรหา นะครับสถานะของเราก็ คล้ายกับว่าเราเนี่ยในสายตาประชาชนเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นที่ไว้วางใจ ซึ่งในหน้าที่ของพวกเราก็มากมายนี่ผมไม่พูดถึงแต่การที่เราจะ ชะลอการใช้อำนาจนี้ก็ไม่ได้กระทบกับการปฏิบัติหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ขององค์กรอิสระแต่อย่างใดเนื่องจากว่าบุคคลดังกล่าวก็ยังดำรงตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายต่อไปแต่ถ้าหากว่าเรามีการลงความเห็นแต่งตั้ง ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ยังต้องไปใช้อำนาจอีก จนกระทั่งว่าไม่มีใครสามารถถอดถอนได้ท่านประธานครับ ผมเข้าใจเพื่อนสมาชิกทุกท่านในที่ประชุมแห่งนี้ผมเชื่อนะครับเท่าที่ผมสัมผัสหลายท่านก็อึดอัด อึดอัดใจเพราะเราถูกมองว่าเราอยู่ในภาวะที่มีข้อครหา องค์กรอิสระนะครับ ที่สวจะลงมติให้ความเห็นชอบนั้นนะครับ เรา มันอยู่ในโปรเซสหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราก็ควรจะแสดงสปิริต สร้างแบบแผนอันดีสร้างมาตรฐานจิตสำนึกและจริยธรรมเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีให้สภาแห่งนี้เป็นสภาของสมาชิกผู้ทรงเกียรติตามที่ผมได้กล่าวไป และเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยโดยการชะลอบทบาท การลงมติให้ความเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระออกไปก่อน เพราะการชะลอเนี่ยเป็นเรื่องของสปิริตเป็นเรื่องของสำนึกจริยธรรมไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอการดำเนินการโดยกกตโดยศาลซึ่งเพื่อนสมาชิกได้ อภิปรายไปแล้วว่า ท่านมีหน้าที่ต้องทำแต่ท่านทำช้าท่านทำช้าช้าจริงๆ ท่านทำให้องค์กรเหล่านี้ทำให้การทำงานของพวกเราเองก็ทำให้ถูกพี่น้องประชาชนมองในสายตาอีกแบบหนึ่ง นะครับผมเชื่อนะครับหลายท่านที่อยู่ในที่นี้ท่านมาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ ผมเชื่อว่าทั้งหมดด้วยซ้ำไป ผมเชื่ออย่างนั้นไม่มีองค์กรไหนที่มาครอบงำท่าน มาที่จะสั่งการท่าน เรา ผิดกฎหมายเลยถ้าเราเป็นเช่นนั้นนะครับซึ่งผมก็ได้ยินหลายท่านพูดในสภาแห่งนี้ว่าเราไม่สังกัดพรรคการเมืองเรามีความเป็นกลางทางการเมือง นะครับท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาข้ายืนยันในสภาแห่งนี้ในการประชุมหลายครั้งที่ผ่านมานะครับหลายท่านอึดอัดใจ นะครับ ผม ก็ ขอ ความเห็นในที่ประชุมแห่งนี้ว่าหลังจากที่เราลงมติในเรื่องนี้แล้วผมเชื่อว่า ท่านต้องใช้สปิริตหรือจิตสำนึกที่ท่านได้มาดำรงตำแหน่งในสภาแห่งนี้สภาอันสูงส่งแห่งนี้ นะครับผมเชื่อทุกท่านเนี่ยเป็นคนดีมากผมสัมผัสโดยส่วนตัวนะครับทุกคนต้องใช้ วิจารณญาณในการที่ตัดสินใจ ผมยังเชื่อว่านะครับ ท่านไม่ได้ถูกไกชักจูงท่านไม่ได้ถูกไกครอบงำท่านครับ หลักฐานของความเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์ท่านไม่ต้องกลัว ท่านจะถูกหมายเรียกถูกหมายจับถูกชี้แจงท่านไปท่านสู้ ท่านก็ไปชี้แจงในบอกผมไม่เกี่ยวผมก็ไม่เกี่ยวจะให้ผมเกี่ยวได้อย่างไร นะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีพยานหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่มันเกี่ยวที่มันตรงก็ต้องรับสภาพกันไปแต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับคนทุกคน เพราะใครทำก็ต้องรับไปวันนี้ นะครับพี่น้องประชาชนไม่ต้องมารับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของใครก็แล้วแต่ เราก็คือผู้บริสุทธิ์ ทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ขอให้เรานิ่งสงบนิ่งยืนอยู่ในหลักกฎหมาย นะครับผมเรียนท่านเลยนะครับถ้าอะไรที่ไม่ถูกต้องผมไม่ร่วมสังฆกรรม ผมก็ไม่ร่วมด้วยนะครับเพราะผมถือหลักกฎหมายเป็นหลักวันนี้ท่านรอดปลอดภัยวันต่อไปท่านก็ไม่รอด นะครับท่านรอดของกฎหมายท่านก็ไม่รอดของกฎแห่งกรรมนะครับผมกราบเรียนท่านประธาน ไว้ในณที่นี้ผมมั่นใจว่าวันนี้หลายท่านในที่ประชุมจะต้องลงมติไอ้เลื่อน ญัตตินี้ตามที่ได้มีการนำเสนอแล้วหลายท่านอภิปรายออกไปก่อน เรามีโอกาสมีเวลาที่ต้องทำงานในวันข้างหน้าอีกเยอะ เราต้องตอบโจทย์ของประชาชนเพราะเรายึดโยงประชาชนทุกคนยึดโยงประชาชน อย่าเอาเรื่องที่ ไม่ สมควรไม่ถูกต้องตามกฎหมายไปนำเสนอทูลเกล้าให้ระคายเคืองแก่พระยุคลบาทเพราะท่าน นะครับเราเป็นข้าราชบริพารที่ทำหน้าที่ต่างพระเนตรประกันให้กับแผ่นดินนะครับผมกราบเรียนในที่ประชุมไว้อย่างนี้ขอบคุณครับ
ท่าน